เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนได้ทำคลิปต่อไปช่วย subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากหายว่าหลิดเปล่านัด
แล้วก็ไม่
ไปหาว่ามันว่าไป ฮะ ใส่นะ อะไรคือว่ามัน
แม่
อะไรนะ ไม่รู้จักว่ามัน เฮ้ยยาเด็กสมัยนี้เอาไปเลยกัน นี่คือยอดของมันล่า มันล่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า sweet potato แต่บางคนก็จะเรียกว่ามันเทศ ถ้ามาบ้านเรามันเทศคือมันสำปะหลังอย่างเดียวค่ะมันล่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกับผักบุ้งจะเป็นหญ้าและก็เลื่อยบ้านเราก็เลยเรียกว่ามันล่าเปาลาดิน ยอดนี่ต้มจุ่ม กินดีแรงหัวนี่ต้องเอาไปมกกินร่อยเลย ค่ะ เรากันมาแล้วเราต้องมีอะไรในการหน้าหัวมันหรือว่าอุปกรณ์ไรนะคะในการขุดหัวมัน เสียม จอบ อืม กิ่งไม้ ไม้ยางพุกไม้ยางงัก ตำพลือลาว นี่ เลยนะคะนี่คือเครือกนะคะพึ่งตัวนะคะ รองเท้าบูท ภาษาบ้านเราเรียกว่าเครือกบอก เมย์เพิ่งเจอมาไม่ก็เลยมาล่องก่อน ฮักนะคะใช่ดีๆนะจะใช้ปลาก็ได้แต่ถ้าคุณแบบ ไปไหนมาไหนเราก็อยู่ในสวนยางไม่มีอะไรมามาตัดนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ทำให้มันเป็นแบบ สามารถใช้แบบขุดได้นะคะ ระวัง เกือกบอกแห้งนะคะเดี๋ยวตกดา ฝน ตกหนัก จัง แรงมั่งตาเวอร์ กูว่ามันไปมอก ฝนตกหรือก็คุยสักนิดนะ อุปกรณ์ปลอมซ้ำจริง จอบเสียมเรามาเลยแบบใจไรดีว่าเปื่อนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เรา ต้องไปอ้าก่อน ว่าว่ามันมัน อยู่ตรงไหนเป็นปลือ เราต้องรู้ตีมาก่อน ว่าว่ามันก็มาตรงไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ไหนอะ ว่ามัน จะเป็นว่ามันล่า มันจะลาดิน ขุดเป็นไม้แล้วนะแต่อยากจะขุด แปลกเลย ไม่ว่ามัน เป็นไม้ โอ้สมบัติ ไม่เอา เล็กเดียวลบไปห้าเมตรนะคะเพราะว่า ห้าไม่ปบ ห้าไม่ปบว่า <laughs> ว่ามันมันอยู่ตรงไหน แม่ก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่โจทย์ โจทย์โจทย์อะไรอ่ะ นี่แม่ว่าแม่มาแล่ไอ้ ก่อนที่แม่มาแล่ไอ้เรามาแล่ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน โจทย์ไม่ถึงอ่าคือที่เราขุดเดี๋ยวฟังวัวตอนเด็กปลัวค่ะ มันจะเป็นยานออกมาแล้วก็มันเลื่อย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  นั่นแหละเราต้องไปอ่ะตอนต่อหรือว่าโจทย์ของว่ามันกันโจทย์อยู่ไหน เรามาโจทย์กัน ตอนนี้แม่มาแล้วแม่ทนไม่ไหว ในการตีจะต้อง ห้าว่ามันแต่ห้าไม่พอเอาอุปกรณ์ไปก่อน เราใจอย่างอุปกรณ์ร่ำจริง ปื้อล่ะ แม่ก็ใจ จบ เดี๋ยว ในโจทย์ไหม
อ่าไม่พบเลย
แต่ยังไม่พบเลย
อยู่อยู่นั่น
ไม่นะคะ
มันจอก
มาจากเวียดนาม สรุปว่า จอบเตรียม ไม่อันเราลืมไปก่อนนะ โอเคตามนั้น ในเมื่อเปินเตโน่ไม่มี เราต้องมาหาหน้า บริเวณ ก็แม่กันล่ะ
น้อยอ่ะ ยานไหม เนี่ยเดี๋ยวว่ามันโยดนะ อืม
ฮ่าพบแล้ว พบแล้วค่ะ ว่ามัน เป็นว่ามัน ว่ามันเรื่อง ว่ามันล่ะ
ว่ามันญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ได้มาจากญี่ปุ่น มันไหม ว่ามันญี่ปุ่นโยญี่ปุ่นอยากญี่ปุ่นโยบ้านเราเรียก ว่ามันล่ะ ก็นี่คือผลของการที่เรา ขุดไปเรื่อยๆปมก่อนนั้นเคยขุดกันแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงอีกฝั่งนึงห้ามไม่ไม่ได้เหตุผลก็คือเกิดจากว่าตรงนัวค่ะเราไม่ได้ยกรองในวันตรงนี้แม่แม่เจอนะคะยกรองดินนะคะ พอยกรองใช่ไหมดินมันจะรวน รวนซุย ซึ่งกระป๋องนี้ก็ เราจะแบบ วัวได้ไงว่า ห้าปอบทันทีไม่เหมือนกับตรงนัวค่ะตรงนู้นเราว่าไม่ได้เลยถึงกับเหมือนว่า ยานะคะตอนต่อก็มันก็ไม่ลงดิน นะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็ เขาว่ามันไปล้างน้ำถึงก็ ไปหมกกัน
นี่ก็คือหัวมัน เด็กเดียวที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง ล้างง่ายๆ น้ำล้าง นะ เนี่ยค่ะ นี่คือหัวมันที่เราได้นะคะนี่คือล้างแล้ว แต่ถ้าแบบ ว่ามันหมากๆค่ะเราทำปลือแป๊บนึงนะคะ เราก็จะใช้ไซริง สีฟ้าว่าสีเขียวนะคะมันเรา เอาหัวมันใส่ เอา อันนี้นะคะ
จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ไซริงนะคะ ไซริงก็คือกระบอกฉีดยานะคะ แต่บ้านเราเรียกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่คือตาข่ายร่อนทรายค่ะ
ใจ ใส่ยางหรือใส่แป๊บอะไรนะคะ มันจะง่ายว่า ดึงก็จะออกหมด เออ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องแบบ มาล้างทีละหัว นะ นี่แหละ เทคนิค หัวมันเรา พร้อมแล้ว หางรูเราพร้อมแล้วแต่ฝนตกไม่พื้นไม่มี ขี้ยางเปียก เราใช้ท่านแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปจุดแก๊สดีว่านะไงขี้ยางมันเปียก ฝนตกแรง กล้วยติดดึงๆแหละ
การมอกกันว่าคือการสุกหัวมันไว้ใต้ถ่านนะคะ ไม่ใช่เผา
เอาลูกเอา นี่แหละแต่ก็ว่าว่ามันมกลืมเลยที่อ๋อ ลืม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  มาเลยดินี่มาเลยดิรู้จักไหมบรูนี่ นี่มาเลยดิรู้จักไหม
ยูทูบเบอร์คนใหม่นะฮะ
นี่มันหัวมันทานนี่ ฉันขอ
รู้จักไหมนี่อะไรนี่มาเลยดิ
หัวมันทาน
มาเลยดิไอ้เอ็นไอ้เอ็นกุดตั้งแต่ วันบ่ายเนาะ
อะไรเต้นถูกแล้ว คือไปไปรีวิวให้แอนก่อนเดี๋ยวไปรีวิวนู่นก่อนเดี๋ยวมาดู
เลยดิ มันคืออะไร นี่มาเลยดิอะไร
กินแรงมาก
ใส่กินแรงมากอะเอาอะไรดิอะไรนี่มันมันคืออะไรก็เรียกว่าว่ามัน
คือหัวมันเทศ
ว่ามันล่า
โอ้ยดำเลย
อ่าเห็นไหม
เอามาทาตา
เห็นไหม
เอามาทาตาผ่านคิดได้ยังไง
เห็นไหม รู้จักเลยไหมทีหลังจะก็ตามว่าอะไรนี่
จักแล้ว
เออ ไอ้เอ็นต้องก็ปุ่นตะกายนะเดี๋ยวตามว่าว่ามันคืออะไร ใส่นะ อะไรคือว่า โอเค ตามนั้นนะมีกินไหมมี มี
เออ
รวม จบ